สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะคะพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะพอบ้านเรานะคะก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ เอาเตานะคะ เอา grill นะคะออกมานะคะ จากห้องเก็บของนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ได้เบอร์เกอร์กันมานะคะวันนี้เกดไปห้างฝรั่งกันมานะคะ ได้ฤกษ์ได้ยามทำ grill กันนะคะ แล้วก็จะมีsausage ด้วยนะคะของฝรั่งนะคะ ตัวนี้นะคะเบอร์เกอร์มีทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะเดี๋ยวเราทำกันแค่ 4 ชิ้นกันก่อนนะคะเดี๋ยวกินกันไม่หมดนะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย What is that?
นี่นะคะ ออกมาจากช่องแช่แข็งกันเลยนะคะ
เป็น sausage นะคะ
เดี๋ยวเราออกไป grill กันเลยนะคะ
Mm-hmm.
เอามาจากช่องแช่แข็งเลยเนี่ย
Flavored with beer.
อ่าฮะ
Beer flavored.
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์นะคะจะเป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะคะ ที่บ้านปู่นะคะ ที่บ้านคุณปู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาหมดเลยนะคะ ไม่เยอะนะคะ โอเคค่ะ ไป grill กันเลยค่ะ โอเคค่ะ
What does that sound?
The sausages are still a little bit frozen.
Fire! I see fire!
โหโนอาเสียงดังกว่าเพื่อนเลย สวัสดีครับก่อนเร็วๆยังไง
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ โอ้โห
Okay.
เหงื่อแตกกันวันนี้ โอเคค่ะ
Say bye bye, burgers.
Bye bye.
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
See you soon.
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเตรียมนะคะ เป็นมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะหั่นเอาไว้นะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็ยุ่งๆเนอะ นี่หั่นเป็นแว่นๆ
รัฐที่เกดอยู่ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะคะ 27 องศาเซลเซียสกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เล่นนอกบ้านนะคะ ร้อนนะคะ หัวเปียกหัวปอนนะคะ ก็วันนี้นะคะจะสูงสุดนะคะ แต่พรุ่งนี้นะคะ ฝนอาจจะตกลงมานิดๆนะคะ แล้วก็ไม่ถึงนะคะ อุณหภูมิจะไม่ถึง 27 นะคะ วันนี้จะร้อนที่สุดนะคะ วันอื่นนะคะ ก็จะประมาณ 20 ติดๆนะคะ แบบไม่ถึง 25 องศาอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิน 30 เนี่ยแบบโหสงสัยต้องร้อนน่าดูนะคะเดสเตอร์ของเรานะคะแหมมายืนรอเลยนะคะ
พี่
ได้กลิ่นชีสกลิ่นเบอร์เกอร์นะคะ หวานปากเลยนะคะ วันนี้ก็พี่เด็กสเตอร์ของเรานะคะ อ้วนจุนะคะ ปีนี้นะคะจะครบ 10 ขวบแล้วนะคะ สิงหานี้นะคะ ตัวใหญ่นะคะ พี่เด็กสเตอร์เป็นหมาพันธุ์ชิบะอินุนะคะ หรือว่าหมาญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โห วันนี้มีคนทำอาหารให้กิน
Are those the ones?
Mm-hmm.
วันนี้ไม่มีเครื่องเคียงนะคะ มีแต่เบอร์เกอร์จริงๆเลย ลืมซื้อเครื่องเคียงมาดูสิ ไปตลาดฝรั่งมานะคะ วันนี้นะคะ แต่ก็ลืมซื้อนะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ กินกันง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห น้องเรียนไปอะไรมาเนี่ย ยาคู ยาคู
Yakult.
No, just a little bit.
ยาคู
Yakult.
อือหืออ้าว มีชิป วันนี้ไม่มีกับแกล้ม นะคะ
Just a tiny, tiny. No? Okay.
ไม่ใส่ ketchup เหรอ
I'll put sauce on yours, Liam. Noah doesn't want it. So I'm going to cut this in half for you guys.
โอ้
I want to sit next to Dada.
Okay.
เดี๋ยวเอาคนละครึ่ง อือหือ
Right.
Are these pickles?
อือหือ น่ากินไหม
Dada, I want to sit next to me.
น่ากินมาก
Liam wants a little sauce on it. Okay, this one's for Liam.
ขอบคุณครับยัง
This one's for Noah.
ขอบคุณครับ พี่โนอาชอบพิโก้
Pickle?
อือหือ แตงกวา ดอง
That's how tiny?
Yeah, see if you like it first. Liam, you want a pickle?
โอ้โห กินก่อนเลยพี่โก้อร่อย
No.
Okay.
ไหม
Try your burger.
อร่อยไหม หัวเปียกมาเลยวัน นี้
I want to sit next to you.
เดี๋ยวมาดูเบอร์เกอร์หน่อยสิ
Okay.
โอ้โห เบอร์เกอร์น่ากินมาก
You gonna sit there?
อือหือ
I want to sit next to me.
Okay, I'm gonna get a chair and come sit right next to you.
โอเค
Is there ketchup right there?
Not on yours.
ไหนโชว์ กินโชว์มาม่าหน่อยสิ
Okay.
กินโชว์หน่อยสิ โอ้ โห
Let me see if this has sauce.
อืม อ้ำอร่อยไหม
Alright.
อร่อยครับ
Alright, cat.
อืม
Water.
อืม
The next is around here.
เลี้ยมไหนกินยังลูก ไหนมามัมสิ
What?
อือหือ
So hot.
อ่า อือหือ ทำเองชมเอง โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกินก่อนนะคะ
Bye bye.
บายค่ะ บายค่ะ อืม
Eat your burger. Look at Noah.
Look at mine.
อือหือ
Noah's beating me.